สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้พาเพื่อนๆมาดู อันนี้คือดอก อันนี้คือดอกของเขาค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ ที่เป็นดอกฝ้าย นี่ค่ะเพื่อนๆ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก ดอกมีหลายสีนะ อันนี้สีเหลือง อันนี้จะออกสีชมพูเห็นไหม เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็คือจะออกเป็นฝักเป็นเมล็ดค่ะ เห็นไหม จะ อันนี้ก็คือเป็นหมากเป็นผลที่จะออกเป็น เป็นดอกฝ้าย เขาจะออกอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะลองเอาสำลีของเขาไปเช็ด ไปทาเล็บแล้วก็ลองเช็ดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นเต็มๆ เขาจะมีลักษณะแบบนี้ สวยนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้พามาดูดอกฝ้ายนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ พวงนี้ โอเคไหม นี่ แบบนี้ค่ะ ชัดไหม เห็นไหมแมลงเข้าไปแล้วเพื่อนๆดูนี่ แมลงเข้าไปกินฝ้ายแล้ว อันนี้ก็คือผลของเขา ผลของเขาอยู่นี่ค่ะ อันนี้คือผลอ่อน เห็นไหม อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ กอใหญ่นะ ต้นใหญ่นะ ของคนข้างบ้านค่ะ ดิฉันไม่ได้ปลูกเองนะ อันนี้สวยนี่ เพื่อนๆดูนี่ นี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขออภัยมือ นี่ค่ะ ประมาณนี้